ผมผิดไปแล้วครับ กินน้ำทีหนึ่ง สมก็เป็นดาราเจ้าบทบาทจริงครับสำหรับคิมซูฮยอนครับ ล่าสุดออกมาแถลงการแล้วครับว่าที่ตัวเองนะครับผมเคยคบกับคิมแซรนนะครับคบกันจริงครับผมตอนอายุ15ครับแต่ว่ามีความสัมพันธ์จริงๆจังๆครับตอนอายุ19แล้วช่วงเวลาที่มันหายไปนะครับผมเชื่อเลยครับว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิมซูฮยอนพูดหรอกครับแถมนอกจากแถลงการเสร็จนะครับเขาก็ออกไปฟ้องร้องคนที่พาดพิงเขานะครับผมทำให้เขาเสียชื่อเสียงครับฟ้องเขาไปจำนวนเงินถึง 12,000 ล้านวอนครับโอ้โหก็ถือว่าเยอะมากๆครับตอนนี้ก็ต้องมาดูครับว่าทั้งทางแม่แล้วก็อดีตนักข่าวครับที่นำเรื่องนี้ออกมาแฉนะครับผมว่าคิมซูยอนกับคิมแซรนเคยคบกันนะครับผมจะรับมือยังไงครับแต่จากแถลงการที่ทุกคนได้ดูนะครับผมบอกให้เลยครับแถลงเหมือนไม่แถลงครับผมขนาดชาวเกาหลีด้วยกันนะครับเขายังรู้เลยครับว่าที่พูดออกมานะครับมันเป็นบทบาทในการละครของเขาจริงๆครับสมแล้วครับผมที่เคยแสดงเรื่อง Queen of Tears ครับพอออกมาหน้าฉานครับเป็น King of Tears เจ้าน้ำตาสุดๆครับหลังจากแถลงไปก็กินน้ำครับ กินน้ำเสร็จพูดต่อคือสรุปทั้งหมดนะครับที่วันนั้นที่คิมซูยอนได้พูดถึงคิมแซรนเนี่ยก็คือเขาเนี่ยคบกับคิมแซรนตอนอายุ15แต่มีอะไรกันนะครับตอนอายุ19ผมบอกให้ครับอมพระมาพูดผมก็ไม่เชื่อครับ และหลังจากนั้นนะครับเขาก็บอกว่าเขาคบกันจริงๆจังอีก1ปีแล้วก็เลิกลากันไปครับ แล้วก็เนี่ยแหละครับผมเขาที่ออกมาแถลงก็ประมาณนี้และเรื่องนี้ครับเราก็ต้องดูกันต่อไปว่า หลังจากนี้ครับผมบทบาทในอาชีพการงานของคิมซูฮยอนนะครับจะไปได้ไกลขนาดไหนหรือว่ายังมีคนสนับสนุนเขาอยู่นะครับก็ต้องดูกันต่อไปครับเพราะสำหรับผมนะครับเขาก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้คิมแซรนนะครับผมต้องชัตดาวน์ตัวเองครับ